สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เคารพ <laughs> ผมมาวินพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อผินะยุคต้นนะ วันนี้ก็ มีพระมาให้ชมอีกเหมือนเดิม เป็นพระก่อนที่จะลงขายนะครับ ก็เอามาให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับ ไม่อยากลงคลิปไปพร้อมกับรูปภาพนะ บางทีมันมันขึ้นอะไรไม่รู้ มันขึ้นแต่วิดีโอไง เออ ผมก็เลย ขออธิบายในคลิปเรียวเลยแล้วกันนะครับ ว่า มีอะไรบ้างก่อนที่จะลงขายนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดาว แม่เนื้อหอมนะครับ อ่า แต่เป็นยุค อันนี้เขาเรียกว่ายุคกลางนะครับ อยู่ในหนังสือปาฏิหาริย์นะครับ มีการเล่นหากันอยู่ที่หมื่นกว่าๆ แต่ผมมองว่า มันมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ เออ ในความเป็นจริงมันคงไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอก ถ้าเราจะให้แบ่งปันบูชานะครับ มันก็อยู่ในราคาหลักพัน พันกลางๆ ไม่เกินเนี้ย อ่า แล้วก็ รายละเอียดเป็นพระพิมพ์หยดน้ำนะครับ อ่า เป็นรูปทรงของหยดน้ำนะฮะ ต้องมองแนวนี้ อ่า แล้วก็ จะมีด้านหน้าห้าแฉกแปดแฉกนะครับ รูปทรงเป็นดิน เอ้ย รูปทรงเป็นดาวห้าแฉกแปดแฉก รูปทรงหยดน้ำ อ่า แล้วก็มีห่วง ห่วงนี่ขึ้นสนิมละ อ่า อีกทั้งนะครับ ดาวดวงนี้นะ เด่นไปทางเรื่องผู้หญิง เรื่องหน้าที่การงานการเงินนะครับ แล้วก็ ส่วนผสมของเขาเป็น ดินอาถรรพ์ อ่า แร่เหล็กน้ำพี แล้วก็มีไม้มงคลเก้าชนิด อ่า เป็นส่วนผสม แล้วก็มีน้ำมันที่เคี่ยวผสมอยู่ใน อ่า อันนั้นนะของหาง่ายแต่เอายากอ่ะ อยู่ในนี้นะครับ อ่า ผมอ่านตามในหนังสือนะ ต่อไปนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า พระ ปลดหนี้เต่าวัวสองขีดนะครับ อันนี้บรรจุกุนะ อันนี้อยู่ในกุ ในกุก็คือ อยู่ในไหที่หลวงพ่อเอาไปยัดตาม กุฏิอะไรเงี้ย แล้วไปทุบเจอไหแตกอะไรเงี้ย มันอยู่ในในชุดนั้นนะครับ ก็จะมีคราบดิน คราบทราย คราบสนิมที่ขึ้นตามพระนะครับ ก็ เป็นพระที่คลาสสิกแล้วกัน ผมมองว่าให้เป็นพระที่คลาสสิกแล้วก็ทันหลวงพ่อ อ่า แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า ไก่งู ไก่งูเนี่ย ชิ้นนี้สวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ชิ้นนี้สวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สวยจริงๆ ในเรื่องของพระตระกูลปลดหนี้ สองชิ้นนี้อยู่ในตระกูลปลดหนี้นะครับ อันนี้คือใหญ่สุด อันนี้คือพิมพ์กลาง แล้วก็จะมีเล็กสุดก็คือวัวสิง อ่า อย่างที่อธิบายกันไปในไลฟ์นะครับ ก็รายละเอียดก็ใครที่ชอบนี่ ใส่สวยมากนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เล็กมาก ขนาดกลางพอดีนะครับ อ่า อันนี้คือพระ ไม่ใช่พระ อันนี้คือดาวในสิบนะครับ ดาวในสิบใส่ อ่า เขาเรียกว่าครอบมงกุฎนะ น้อยชิ้นมากนะที่จะครอบมงกุฎสวยๆอย่างเงี้ย ก็อย่างนี้ก็จะมี ทหารกับตำรวจนะที่จะครอบหรือว่าไม่เกี่ยว ผมมองว่า ใครจะครอบก็ได้เออแต่ผมมองว่าคนที่เขาครอบจะเป็นข้าราชการซะมากกว่า เพื่อ เขาเรียกว่าหนุนดวงชะตาเขาแล้วก็เสริมการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหนุนดวงนะครับ ในหน้าที่การงานการเงินแล้วก็สิ่งดีๆ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับ ก็จะเป็นดาวในสิบไม้มงคลนะ อันนี้ดาวในสิบไม้มงคลนะครับต่ออันนี้ไฮไลท์เลย อันนี้เขาเรียกว่า สมเด็จป๊อกเด้งนะชาลิตินะ อันนี้คือสีเดิมดิบเลยนะครับ สีเดิมดิบโดย บรรจุ อันนี้ก็บรรจุกุเหมือนกัน นี่ดู แต่ว่าไม่ไม่โดนไม่โดนไม่มีอะไรเลยนะ สวยมาก ชิ้นนี้สวยมาก แล้วก็เช็คให้หมดแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยโคตร แล้วก็ใครที่ชอบ สายป๊อกเด้งนะ สายเสี่ยงดวงนะครับ เสี่ยงดวงโชคลาภค้าขายนะ ป๊อกเด้งเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่สุดยอดจริงๆ แล้วก็ใช้ดีมากๆเลย ครับ รายละเอียดก็ อาจจะคุยไวนะ แต่มันต้องคุยไวๆมาหลายชิ้น ก็ประมาณนี้ ก่อนที่จะลงขายก็ให้ทุกคนได้ตัดสินใจแล้วก็เลือกดูในการอธิบายของผมก่อนนะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจซื้อนะครับ โอเคครับ ขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ